บรรลุ1คนยกจิตมวลรวม 8,000 ล้านคนได้จริงหรือ ไม่ มันไม่ใช่แค่นั้น ยกจิตทั้งมหาจักรวาลไปร่วมพร้อมกันเลยล่ะ ถาม แค่คน 1%จะช่วยยกจิตคนทั้งโลกได้จริงหรือ ตอบ แสงไฟจากก้านไม้ขีดเล็กๆ เพียงก้านเดียว ห้องยิ่งมืดก็ยิ่งสว่าง พลังงานคลื่นแสงมันไม่ใช่เพียง1 ต่อ 1นะสิ เมื่อเรามองทุกสรรพสิ่ง เหตุการณ์ผู้คนหรือคลื่นพลังงานรวมตัวกัน เราและทุกคนคือแสงร่วมกัน คือเป็นคนคนเดียวกัน ตามกฎจักรวาลที่2ทุกสรรพสิ่งรูปนามล้วนเชื่อมโยงหาเข้าด้วยกัน จิตหนึ่งและกฎข้อที่3ทุกสิ่งเป็นคลื่นสั่นสะเทือนส่องประสานกัน จิตหนึ่งมิติ5เราจะเข้าใจไม้ขีดก้านเล็กๆนี้ แต่ถ้าเรามองฉันเป็นฉัน เธอเป็นเธอ หมาแมวเป็ดไก่ คนอื่นไม่ใช่ฉัน จึงมองเป็น1 ต่อ 1เช่นนั้น และนั้นก็ถูกต้องในมุมมองแห่งมายาโลกมิติ3มิติ4ที่เขาได้เข้าใจแบบนั้น ปร ทุกมุมมองไม่ว่ามิติ3 4 5ล้วนถูกต้องในแบบฉบับของตนเอง เพียงสุขกับสิ่งที่ตนเป็นก็พอแล้ว ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ สวัสดีครับ